เก้า BluePower by BRC Clutch AZTEX Force ต้องเป็นรถกระบะ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เท่านั้น ห้ามเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตัวถัง ต้องคงสภาพ firewall เดิมไว้ ต้องเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบดีเซล Common Rail หนึ่งจุดเก้า เท่านั้น อนุญาตให้ใช้เทอร์โบ สามพัน เดิมทั้งตัว ปากทางเข้าไม่เกิน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ไม่อนุญาตให้ใช้ไนตรัสออกไซด์ เกียร์ต้องเป็นแบบที่มีเฟืองซิงโครเมตและมีกลไกการเข้าเกียร์แบบ H pattern เท่านั้น ให้ใช้ยางเรเดียลยี่ห้อนิโตะรุ่น เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส เท่านั้น น้ำหนักพร้อมผู้ขับต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
เจ็ดคันครับที่อยู่ในรุ่นนี้นะครับมีหมายเลขสองห้าแปดธนพลชูเจริญผลจากเบิร์ดห้าอีซียอบทีมไทยแลนด์
ครับ
สองเจ็ดสามครับ สุพรพงษ์ทรัพย์สิริดีฟาสแอนด์ช่างจิวหลักห้าครับ
หนึ่งหกสามครับสมานจันเท้าครับหมูหยองแอนเบิร์ตเหม่งโปกาลาดโปช็อป
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองอนุรักษ์โตมอน เบิร์ดเมงโปกาลาดโปช็อปบายโปสปีดทีม หนึ่งเจ็ดเจ็ดไพศาลตันแต๋วอูเอแม่กองโปสปีดทีมครับ
สองแปดเก้าครับภัทรภัทรวุฒิศรีสุวรรณอู่ตัวสวนส้มนรงชัย
และหนึ่งเจ็ดหกกับคันที่ qualify เข้ามาดีที่สุดครับ พิสิทธิ์อนันต์ ตันจตุรงค์อูเอแม่กองโปสปีดทีม ตอนนี้ก็อยู่กับ track A ครับ หมายเลขสองเจ็ดสาม สุพรพงษ์ทรัพย์สิริครับ ดีฟ้าช่างจิวหลักห้าและ track B ครับ
หนึ่งหกสามครับสมานจันทรเท้าครับหมูหยองเบิร์ดเมกโปรกาลาโปรช็อปบายโปรสปีดทีม
นั่นแหละฮะ qualify เข้ามาเวลา สิบสองห้า ทั้งคู่
ธนพลชูเจริญผลรถไม่พร้อมแน่ๆครับเดี๋ยวดูอีกทีครับอาจจะเข้ามาเป็นคันสุดท้ายผู้จัดการโอ๊ตนี่ประกบเลยครับนี่สองผู้จัดการผู้ยิ่งใหญ่ครับผู้จัดการโอ๊ตเสื้อเต๋อครับกับราชาขาเจี๊ยบฮะ
อืม โอ้โห เอิร์ธเลยนะ โอ๊ตโอ๊ตเลยนะ
เสื้อเต๋อ
โอ๊ตเสื้อเต๋อกับราชาขาเจี๊ยบ
ตัวใหญ่ ครับผม
ทำไมขาเจี๊ยบนะผม
ก็ต้องเดิน
ผมบัญญัติไว้เนี่ยใช่ไหม
คุณบัญญัติไว้
กางเกงนี่ขาไม่ใช่ขาเดฟนะ เป็นขาเจี๊ยบ
ครับผม
เล็ก
ขั้นกว่า
เล็กกว่า
อ่าโอ้ออกไปดีอ้าว
อ้าวยังไงฮะ ยังไงครับโอ้เรียบร้อยครับ
ราชาขาเจี๊ยบครับมัน
กุมขมับเลยครับ
มันผิดที่กางเกงพี่นะครับไม่ได้ผิดที่รถครับถ้ากางเกงขาใหญ่นิดนึงก็สบายแล้วครับรถวิ่งดีเลย
เอามาดู track B ครับ
สิบสองจุดเจ็ดห้าสองครับ
นี่ฮะ
สิบสองจุดเจ็ดห้าสองนะครับราชาขาเจี๊ยบเข็นไม่มีเวลานะครับรอบแรก ดี เอ็น เอฟ ลงจากรถเลยครับนะครับหน้าท้อๆเดี๋ยววางเครื่องใหม่ครับไม่เป็นไรแป๊บเดียวฮะ
วางเครื่องใหม่เลยเหรอครับ
ถ้าวางไม่ได้ซื้อใหม่ครับเพราะว่าศูนย์อีซูซุวันนี้ครับอีซูซุคิงยนต์
เกียร์
บุรีรัมย์นอกเมืองครับวันนี้มาออกบูธด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกันใหม่เลยวางเครื่องฮะ
ใช่
ราชาขาเจี๊ยบบอกว่าเกียร์เหรอฮะ
เกียร์เหรอครับเกียร์เสียเหรอครับอ๋อ
เกียร์ครับ
ก็ใช้เกียร์กันไม่เป็นอ่ะ
ทำไง
รถมีห้าเกียร์
ต้องใช้ยังไง
ครับ
ก็ใช้ทีละเกียร์ดิ
เออ ให้พังเป็นเกียร์ไป
ถูก
ครับผม
อ๋อ
มุกนี้ก็เล่นได้
เออดูแผ่นเดียวกัน
ครับเล่นไปก่อนสาดก่อนนะช่วงเช้าอะ
ศาสตร์ก่อนคิดถึงดีเจต้นจังเลยฮะ
จะ จับจุนจับจุดความฮาก่อนฮะ
ครับผม
พี่โก้ครับซักฝุ่นคืออะไรครับพี่
ซักฝุ่นคือการซักแห้ง
ครับผม
ซักแห้งนะฮะ เหมือนซักน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรเงี้ยแหละฮะ แต่ว่าซักแห้ง
คุณบอลขคุณบอมขำอรุณบอกว่าแข่งระยะทางเท่าไหร่ครับเจ็ดกิโลครับ
เออสี่ร้อยสองเมตรพอ
อืมมึงดูคอร์ดใหม่ป่าวะ
อืม
สี่ร้อยสองเมตรครับ ต่อไปน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ด
สองหรือเปล่าฮะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด track B ครับ
อ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดไพศาลตันแต๋วครับ อูเอแม่กองโปรสปีดทีมครับ
อ่า ส่วนอีก track หนึ่งเจ็ดสองครับอนุรักษ์โตมอนเบิร์ดเมงโปรกาลาโปรช็อปบายโปรสปีดทีมอยู่ใน
อ่า
track A
นั่นแหละฮะ
ผู้จัดการโอ๊ตครับ เคลียร์ทุกเส้นทางฮะ
อืม
นี่พยักหน้าสามทีครับ แปลว่า
แปลว่าอะไร
กูยังไม่ตื่น
อ๋อ
กูมึนอยู่ แข่งแต่เช้าครับการแข่งขัน quarter mile เรานี่
ครับ
ในรายการบันทึกสถิติ ECUShop Top สิบ Dragster Souped Up ของเรานี่ เริ่มแต่เช้าฮะ
นี่ฮะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดสองอนุรักษ์โตมอน
นี่ยังไม่เห็นในรุ่น Super Six ขับเคลื่อนสองล้อเลยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เออ
อ่ะ ประกาศ Super Six ขับเคลื่อนสองล้อครับนำรถเข้ามาเลยครับ รถสิบคันด้วยกัน เออเก้าคันครับ ขออภัยครับเก้าคัน
Super Six ขับเคลื่อนสองล้อนำรถเข้ามาเดี๋ยวนี้ครับ ที่ parc fermé นะครับ
ครับผม
Pro Four Super Four ใช่ไหม น่าจะครบแล้วล่ะ
อ่า
เออ
Super Four เอ็นเอเนี่ยเจ็ดคันครบแล้วครับ
Super Four A ครบแล้วล่ะ อ่าเจ็ดคันครบแล้วเหลือ Super Six ขับเคลื่อนสองล้อครับ นี่ดู onboard ภายในรถครับ
อืม สวิตช์อะไรเยอะแยะเลยครับพี่โก้ครับ
สีฟ้าเนี่ยเป็นปืนกลด้านหน้า
ปืนคนนั้นหน้านะ
ครับ
สีแดงเนี่ยพ่นน้ำมันหลังรถนะ
คนทำไม
อ่านี่ดูเดดเลสมาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ครับผม นี่ไงชุดแข่งซิมสันนะฮะใครอยากได้ชุดสวยๆแบบนี้ก็ไปที่มอนซ่าช็อป
ครับ ที่อ่า
มอนซ่าช็อปมีโปรโมชั่นสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ ใช่ครับ จัดให้เต็มๆไป
อืม
นะครับขยี้สปอนเซอร์ให้วันนี้นะครับหลังจากที่เราสปอนเซอร์บ่นมานิดหน่อย
สับ บ่นมาว่า
สำหรับพิธีกรว่าเราพูดน้อยไปนิดหนึ่ง
พูดน้อยนะฮะ
อะไรเชื่อมโยงได้จัดให้เขานิดหนึ่งฮะ
ก็พูดตามที่เราได้กินนะครับ
ครับ
ฮะ
ตามหน้าที่ครับ
เอ่อตามหน้าที่ครับ
อ่ามึงจะเอาเรื่องแดกเป็นเรื่องหลักหรือไงครับพิธีกรฮะ
ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้กินกาแฟเลยครับ
กาแฟครับถ้าใครสนับสนุนกาแฟเอสเปรสโซ่เดี๋ยว backup เวลาให้เลยครับทันทีครับ
ครับผม
ครับผม ทีมงานพวกเราที่ก่อนนะครับเงินซื้อพวกเราไม่ได้
ถ้า
ครับ
ไม่มากพอครับ
ครับผม
ครับผมห้าสิบบาทก็ซื้อเราได้นะครับผม
ครับ
ถือว่ามากสำหรับเราแล้ว
อืม
โอ้สูสีฮะ
โอ้ออกดีทั้งคู่
คู่นี้ออกใกล้ๆกันเวลาอยู่น่าจะอยู่ประมาณสิบสองต้นกันนะครับคู่นี้
สิบสอง โอ้สิบสองหกกับสิบสองเจ็ดฮะ
อืม สิบสองหกเจ็ดศูนย์กับสิบสองเจ็ดสี่หกครับต่อไปน่าจะเป็นหมายเลขสองแปดเก้าเจอกับหนึ่งเจ็ดหกนะครับภัทรวุฒิศรีสุวรรณจากอู่ตั้วสวนส้มนรงชัยหวานเจี๊ยบส้ม
นั่นแหละฮะ และหนึ่งเจ็ดหกครับพิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์ครับอูเอแม่กองโปรสปีดทีม
ครับ ว้าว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 
แต่ว่านี่สองห้าแปดนี่หายไปฮะ
อ่า
จากรายชื่อที่เรามีอยู่ครับธนพลชูเจริญผลเบิร์ดหลักห้าหายไป
ครับ
อ้าวพี่ต้น
ครับ
Super Four เอ็น เอ ขยับแล้วเรียกอะไรอีกสองรุ่น
Super Six ขับสองครับ และ Super Six ขับสี่ครับ
อ่า
เรียกให้มันมีความเร้าใจตื่นเต้นหน่อย
ให้มันหนักแน่นดีครับเรียกอ่ะ
Super Six ขับสองครับผม หนักแน่นพอไหม
ฟังผม
ครับ
อ่า
Super Six ขับสองนำรถเข้ามาที่ parc fermé เดี๋ยวนี้ฮะแล้วต่อเนื่องด้วย Super Six ขับเคลื่อนสี่ล้อเรียนเชิญมาต่อเนื่องกันเลยฮะนี่ไง
ต้องงี้
อ่า
นั่นชัดเจน
ต้องงี้นี่
เออ
คนอะไรอวยตัวเองชมตัวเองก็ได้ <laughs> เออดีป่ะ
สองแปดเก้าครับอูตัวสวนส้มณรงค์ชัยอยู่ track B ครับแสดงว่าหนึ่งเจ็ดหกเนี่ยจับปิงปองได้ B เหมือนกันหรือไม่เข้า
อืม
อ่า
ไม่แน่อาจจะจับฉลากได้บีก็ได้
อ่าโอ้โหแอบมองไปทางด้านซ้ายที่ต้อง Super Four เอ็น เอ ครับ
ครับ
ซีวิคคันสุดท้ายสีชมพู
เป็นไง
แขวนดอกไม้แขวนเอาถ่วงรถเลยใช่ไหมครับสามอ่าใช่โอเค
นี่
Balance
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยถ่วงด้วย
ก็
ครับผม
qualify เข้ามาอันดับสองครับก็แสดงว่าต้องมีของดีพอสมควรนะฮะสำหรับกาลาดบายเอกวีโปรนะครับ
โอ้โห มีของดีเล่นของครับ Mother Grand Mother
มาเธอร์แกมาเธอร์แปลว่าอะไรแปลว่า
Missus ไม่นางฮะ
อ๋อแม่ย่านางนะครับอ่าเป็นความเชื่อครับนี่ครับมาดู
ครับผม
หนึ่งจุดเก้า ครับคันแรกอ่าไม่ใช่คันแรกแล้วครับ สิบสองจุดหกเจ็ดแปด
เออสิบสองจุดหกเจ็ดแปดครับอ่าหนึ่งเจ็ดหกแม้จับได้บีจริงๆด้วยดูภาพไม่ช้ากันครับ
ภาพเร็ว
เออภาพช้าถูกแล้ว
อืม ภาพไม่ช้าเมื่อกี้พูดเล่นผิดเอง
<laughs> กูมั่ว ลิ้นลิ้นมันพันขอโทษ
สำหรับกาลาดบายเอกวีโปนี่เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นุ่น
อาจารย์นุ่นนะฮะ
อาจารย์นุ่นอาจารย์นุ่นนะครับอยู่แถวบ้านผมเองฮะคันนี้
โอ้บ้านโคตรไกลเลย
อืมอยู่บางพีแถวบางพีน้ำน้ำดงน้ำแดงเนี่ยอยู่แถวนั้น
โอ้โหไกลมากบางที โอ้โหไกล
นี่คนตัวขับนี่เขามีฉายานะพระมหาสมปอง
ชื่ออะไรฮะ เฮ้ย
เออ
เท่ตลอดเหรอ
เท่ตลอดครับ
อ๋อ
โดนเพื่อนด่าตลอดครับแล้วนิ่งไงนิ่งไง
อ๋อเพื่อน นี่
นิ่งไงเป็นพระมหาสมปอง
อ๋อ ดูเวลาคันนี้เดี๋ยวเราเจ้าที่เคลียร์แท็กสักครู่นะครับ
นี่หนึ่งเจ็ดหกมาแล้วครับพิสิทธิ์
นี่ ทีมงานสตรีมมิ่งนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
อ่า
เราเช็คไม่ต้องให้ท่านผู้ชมบอก
อืม
เราเช็คระบบสัญญาณละ
ครับ
แล้วมันมีมันระบบของสัญญาณมันแรงไม่พอทางทีมงานสตรีมมิ่งและ โอ บี เนี่ยเพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อย
ทำยังไง
นะครับเอาเสาไปตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ลืมเสียบปลั๊ก
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
ครับผมลืมเสียบปลั๊กด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับตั้งทำพระแสงอะไรไม่รู้
ถึงว่าแรงเชียว นี่เขาถามว่าบ้านใครอยู่น้ำแดงบอกว่าอ่ะหมายเลขสองสองศูนย์ก็คอยดูกันแล้วกันครับสองสองศูนย์ก็ถาม เอฟ ซี หนุ่ยเป๋อครับนี่มากันเยอะเลยฮะ
ผมอยู่คลองห้าไม่เห็นเจอใครเลย
ไปทำบ้าอะไรล่ะ
อ้าว
อ๋อสติมึงเช็คบ้างนะครับ
อืม
โอ้โหโดรนมุมนี้สวยมาก
อืมสวยสวยสวย
โดรนมุมนี้สวยมาก ลำนี้สองแสนเจ็ดนะครับเฉพาะใบพัดอย่างเดียวนะครับ
ใบพัดอย่างเดียว
ครับอยาก
นี่เราเราซื้อมาใช่ไหม
เช่าเช่าเช่า
อ๋อเช่าเช่าเช่า อ่ะตอนนี้เข้ามาแล้วครับ Super Six ขับเคลื่อนสองล้อนะครับอ้าวแล้วก็ Super Six ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ นำรถเข้า parc fermé เลยฮะ
เราจะไปกันอย่างว่องไวนะครับในวันนี้ เพราะนี่คือการบันทึกสถิติครับไม่ใช่การแข่งขันไม่ใช่การ
ครับ
qualify ไปแล้วครับบันทึกสถิติในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่เร็วที่สุด หนึ่งเจ็ดหก พิเศษอนันตันจตุรงค์ครับอูเอแม่กลองสวยงามเยี่ยมยอด
สิบสองจุดหกเจ็ดหกฮะ
เวลาเขาดีจริง
เวลาดีนะแต่อนุรักษ์โตมอนก็เวลาดีครับ
ครับ ครับ
อนุรักษ์โตมอนนี่เวลาดี เวลาใกล้เคียงกันหมดเลย
ต่อ ต่อไปก็จะเป็นในรุ่นของ Super โฟร์ เอ็น เอ ท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้มีทั้งหมด
นี่นะฮะ
เจ็ด คันที่เข้ารอบ
ครับ
ครับ
กติการุ่นนี้เป็นยังไง